สำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือ Brooks Glycerin Max นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการแกะกล่อง แล้วก็พาทุกท่านมาชมกับรองเท้า Brooks นะครับเป็นรองเท้าวิ่งที่หลายๆ คนรอคอยนะครับ ถึงแม้ว่ารุ่นนี้จะไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับ เพราะว่ามีการเปิดตัวมาตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็วางจำหน่ายในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ตอนนี้เขามาแล้วนะครับกับ Brooks ประเทศไทยนะครับ Brooks Thailand นะครับผมพร้อมวางจำหน่ายที่ร้าน Left Runner นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น Glycerin Max นั่นเองนะครับผมโดยจะมีราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เอาละเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับ มาแกะกล่องนะครับ ตัวฝากล่องเนี่ยเขาก็จะมีเขียนคำอะไรต่างๆของตัว Brooks นะ From our lab to your feet นะครับ to what move you นะครับผมจาก lab นะครับมาสู่เท้าของคุณนะครับ แล้วก็พาคุณเคลื่อนไหวไปต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษมาก เอาละเรามาดูตัวรองเท้ากันดีกว่านะครับผม นี่เก็บมาแบบนี้นะครับ อาจจะดูยุยี่ไปนิดนึงนะครับผมสำหรับ รุ่นนี้นะครับก็คือ Brooks Glycerin Max นั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับพื้นชั้นกลางที่มีความหนานะครับ มีการ support นะครับเป็น Max Cushion นั่นเองนะครับผมและคู่สีนี้นะครับก็จะเป็นคู่สีเทานะครับตัดด้วยโลโก้สีส้มเนี่ยก็จะมีวางจำหน่ายในประเทศไทยด้วยนะครับสำหรับสีนี้โอเค เรามาดูตัวรองเท้ากันนะครับสำหรับตัวรองเท้านะครับก็มีดีไซน์ที่ดูแบบว่ามินิมอลสวยงามเลยทีเดียวนะครับ มีความแบบว่าใช้ไลอยู่พอสมควรนะครับโดดเด่นไปด้วยเรื่องของความหนาของพื้นชั้นกลางนะครับ upper เนี่ยจะเป็นผ้าตาข่ายนะครับ มีความนุ่มนะครับ มีความยืดหยุ่นดีนะครับผมแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นโลโก้ ที พี ยู นะครับที่มีความนุ่มนะครับโลโก้ของ Brooks ตรงส้นเท้าด้านในเนี่ยก็จะมีแผ่น heel counter อยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นดีไซน์เอียงหลบเอ็นร้อยหวายจะช่วยในเรื่องของการสวมใส่ที่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ลดการเสียดสีนะครับ ด้านในมีการบุฟองน้ำรอบๆข้อเท้าจนไปถึงส้นเท้านะครับ เชือกจะมีรู runner loop มาให้นะครับ แล้วก็เชือกเนี่ยจะเป็นแบบกึ่งๆ เกือบๆจะกลมๆนะครับ มีความนุ่มพอสมควรนะครับ ลิ้นรองเท้าสั้นนะครับ มีการบุนวมนะครับ หนากำลังดีนะครับผม ตรงนี้จะเขียนคำว่า Glycerin Max นั่นเองนะครับ ด้านในเนี่ยจะไม่มีโลโก้หรืออะไรนะครับ เรามีรูระบายอากาศรอบๆตัวรองเท้านะครับ แล้วก็เป็นโฟมเต็มๆนะครับ ในส่วนของพื้นชั้นกลางเนี่ยก็จะเป็นโฟม ดี เอ็น เอ June นะครับ ที่เป็นโฟมฉีดไนโตรเจนนะครับ ก็จะมีความหนาแน่น สอง รูปแบบมาให้ในชิ้นเดียวนะครับผม หลายๆคนที่ได้ลองนะครับ ได้ ไปซื้อจากต่างประเทศแล้วก็มาลองหลายๆคนก็บอกว่าติดใจเอามากๆนะครับสำหรับ feeling ของโฟมรุ่นนี้นะครับแล้วก็มีความหนามีการ support ที่ดีนะครับส่วนตัวผมเองยังไม่ได้ลองนะครับไม่ได้แม้แต่จะลองสวมใส่เดินในห้องเลยนะครับก็เลยไม่สามารถบอกได้ตอนแกะกล่องแบบนี้นะครับไว้เดี๋ยวผมไปลองทีเดียวแล้วเดี๋ยวจะกลับมารีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งจะดีกว่านะครับผมสำหรับ Stack High นะครับส้นเท้าจะสูง สี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับหน้าเท้าจะอยู่ที่ สามสิบเก้ามิลลิเมตรจะมี drop หกมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักนะครับในไซส์ เก้า ยู เอส ของผู้ชายเนี่ยจะหนัก สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัมนะครับถือว่าน่าสนใจว่าน้ำหนักกับรองเท้า Max Cushion แบบนี้ feeling จะเป็นอย่างไรนะครับวิ่งแล้วถ่วงเท้าอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับผมซึ่งตามสเปคนะครับความหนาแน่นที่แตกต่างกันในชิ้นเดียวตามที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับทาง Brooks เขาบอกว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีโฟมที่มีเนื้อแน่นกว่านะครับทำให้เวลาวิ่งเนี่ยจะรู้สึกถึงแรงส่งคืนการตอบสนองอะไรที่มันชัดเจนกว่านะครับแล้วก็ตัวโฟมที่มีความโปร่งมีขนาดใหญ่เนี่ยตรงนี้ก็จะอยู่ตรงบริเวณส้นเท้านะครับก็จะช่วยในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกอะไรต่างๆนะครับรูปทรงปลายเท้าโค้งแบบนี้นะครับก็จะเป็นเทคโนโลยี Gyro Rocker นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการถ่ายน้ำหนักตั้งแต่ส้นเท้าไปสู่ปลายเท้านะครับทำให้เราวิ่งได้อย่าง smooth ลื่นไหลแล้วก็ไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นไหลลื่นมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ feeling เนี่ยก็เดี๋ยวคงต้องไปลองดูกันก่อนนะครับในส่วนของพื้นชั้นนอกนะครับก็จะเป็นยางที่มีลายดอกยางค่อนข้างแปลกตานะครับแปลกกว่าแบรนด์อื่นๆเขาตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีของโฟมนะครับตัวยางจริงๆเนี่ยจะเป็นตรงส้นเท้าตรงนี้นะครับที่เป็นตัวยางตรงนี้แล้วก็หน้าเท้าตรงนี้นะครับที่เป็นเส้นๆลองจับดูรู้สึกถึงความแข็งนะครับมีความน่าจะมีความทนทานที่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็การยึดเกาะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปลองสวมใส่กันดูอีกครั้งหนึ่งครับถือว่าน่าสนใจนะครับกับ Brooks Glycerin Max คู่นี้นะครับตัวดีไซน์อะไรเองก็มีความมินิมอลนะครับงานประกอบที่ผมลองจับดูลองถือดูตรงนี้ก็ถือว่ามีงานประกอบที่เนี้ยบมากๆนะครับวัสดุอะไรก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับรอบๆรูร้อยเชือกเนี่ยมีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับไม่มีรอยคราบกาวขึ้นมาให้เห็นเท่าไหร่นะครับยกเว้นตรงพื้นชั้นกลางตรงนี้อาจจะมีนิดนึงนะครับก็ถือว่ารับได้นะครับแล้วก็ตัวหน้าผ้าเองอะไรก็สัมผัสที่ดีนะครับตัวโฟมสัมผัสดีมากๆนะครับถ้าไม่ใช่สีนี้นะครับถ้าเป็นโฟมสีขาวเนี่ยเราจะเห็นโฟมสองสีข้างในนะครับตัวโฟม ดี เอ็น เอ June เนี่ยเพราะว่าเขาฉีดไนโตรเจนนะเขาจะมีความโปร่งอยู่นะครับแล้วก็มีการเล่นสีข้างในเนี่ยสวยงามเลยทีเดียวนะครับซึ่งสีนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับสีเทาๆเรียบๆมินิมอลนะครับผมตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับราคา หกพันเก้าร้อย บาทโดยจะวางจำหน่ายที่ร้าน Left Runner นะครับสาขาเมกะบางนาไอคอนสยามวันแบงคอกแล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับรวมถึงช่องทางออนไลน์นะครับ brooks dot rev dot co dot th นะครับหากใครที่พิมพ์ไม่ถูกนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ไปลองดูลองซื้อกันได้นะครับผมส่วนใครที่ยังตัดสินใจอยู่นะครับเห็นแล้วชอบรูปร่างหน้าตาละแต่ว่าอยากรู้ feeling จะเป็นอย่างไรนะครับรอติดตามรีวิวจากทาง SNKR TODAY ได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอแกะกล่องพาชม Brooks Glycerin Max ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมหากใครที่มี คำถามอะไรหรือสงสัยตรงไหนเนี่ยมาคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็อยากให้เราทดสอบหรือลองตรงไหนเนี่ยบอกกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองมาให้ ก็ประมาณนี้ครับ ขอจบด้วยสูตรเดิมนะครับ หากใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง SNKR TODAY กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR TODAY ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ